Okay, here they come.
Is everyone ready?
ทุกคนพร้อมไหม
Let's ride, V.
ลุยเลยวี โอเคครับลุยก็ลุยอู้ ไปกัน ฉันพร้อมแล้วพร้อมมาหลายวันแล้วเนี่ย Let's go อืม ไปกันเลยครับ อ่า ไหนล่ะเอาที่เหลือนะ โอเคมาละได้เลย
Moving.
รถไฟแล่นแล้ว
They're up to speed.
เร่งความเร็วเลย นี่ครับรถไฟ ไปกัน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  ไปกัน แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อครับแล้วยังไง ต่อ
They're going faster than we thought. I don't know if we can catch them.
พวกมันเร็วกว่าที่เราคิดแฮะจะ
Uncouple one of the cars. It'll speed you up.
อ๋อ แยกรถไปอีกคันหนึ่งแล้วเราจะ ไปได้เร็วขึ้น
V, no hemming and hawing.
วี
Take out that coupler.
เลิกพูดคุยได้แล้ว ให้ทำอะไร ยิงตัวเชื่อมรถไฟ เอ่อ
We're getting close. They're too slow.
เราใกล้ถึงแล้วแต่เรายังช้า ไปวี
V, shoot out the damn coupler.
ยิงพวกนั้นทิ้งไปเลย ไม่ยิง ยิงทำไม ยิงทำไมครับ อืม ฉันเห็นพวกมันแล้ววี โอ้โหเราต้องการรถคันนั้นออกไปเหรอนี่เหรอ ยิงมันยิงมัน แตกหนึ่ง ยิงอีก ล่วงอีกหนึ่ง เฮ้ย easy จังวะ
Shit!
เวนเอ้ย
Probably jammed again.
ขัดลำกล้องอีกแล้ว โอ้โหแพ้น้ำไม่ปืนมันขับลำกล้องบ่อยจังวะ
Okay. Trucks are all yours, boy.
มาแล้ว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 
Teddy boy.
ไปได้แล้วเท็ดดี้ อืม ต้องเจอต้องเจอต้องเจอปืนผมหน่อยครับ ซูเปอร์โอ้ย นัดเดียวแตกสมแล้วที่เป็นปืนที่โอ้ย ปืนที่อะไรล่ะครับอืม ปืนที่จะเรียกว่าดีก็ไม่เชิงแย่ก็ไม่เชิงครับ คือ damage มันก็ดีนะแต่ว่ามัน
They've got a pig!
มัน
Get rid of my dad!
มัน กระสุนมันน้อย ปืนโคตรจะหนัก ยิงที เหนื่อยจัดเออมามามา อีก เอ้ยหลบดิ หลบไปดียิงพื้นก็ได้ครับ ยังไงมันก็แตกเหมือนกัน สวัสดี reload เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมแล้วเก็บของเก็บของให้หมดก่อน สิ่งที่สำคัญคือของไอ้พวกนี้ครับเอาไปขายได้ราคาก็ดีด้วย หนึ่งช็อต แล้วก็ one shot อีกช็อต ไหนช็อต
Let's get 'em.
มา ดูครับ super shot นี่เน่
Mitch, Bob, go!
ยิงกลางเป้าไปเลย
All as planned, boss.
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตาม แผนเลย
All right, the train's leaving.
เอาละเอารถไฟออกได้ แล้ว
Better move.
พวกนายต้องไปได้แล้ว ใจเย็นครับก่อนไปขอเก็บปุงเก็บปืนอะไรพวกมันก่อนโอ้ แต่ใจร้ายกับเรานักเลย สิ่งที่สำคัญคือศพไอ้พวกนี้มันมีของดีๆให้เราด้วยนะปืนมันก็ขายได้ด้วย แถมก็ได้ราคาด้วยนะครับผมวิธีการหาเงินโคตรจะง่ายอ่ะ ทางไหนทางนี้
Okay, let's go.
โอเคไปกัน เลย
Ready to roll.
พร้อมออกลุย วุ้น ไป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  ผมมีบางศพที่เรายังไม่ได้เก็บครับ เอาทำไมต้องมาขวางทางกันล่ะก็ออกไปสิ ไอ้พวกนี้นี่ทำไมต้องมาขวางทางกันเองด้วย อะไรมิสเตอร์
Fuck! It worked!
แอนเดอร์สันนั่นไงมันได้ผล
Of course it did.
ได้ผลอยู่ แล้วเหมือนที่ฉันพูดไม่ผิดเลย
Just as I said it would.
ใช่ครับเหมือนที่พูดกันไม่ผิดเลยแต่ว่า ผมรู้สึกว่าสไนนี่มันค่อนข้างที่จะกระหลงปงกระหลงเป๋งเนาะอันนี้ร้อยยี่สิบเก้าแต่ว่าโอ้โห ความเสียหายคูณสามในการยิงศีรษะครับ ถ้ายิงหัวคูณสามก็เท่ากับว่าคูณสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับสามร้อยกว่าเนาะ สามร้อยกว่าก็ไม่แย่นะครับผมไม่แย่นะกระสุนเยอะกว่าด้วยแต่ผมไม่รู้มันเป็นยังไงนะปืนแต่ละปืนสองปืนเนี่ย ไม่รู้ถึงความต่างอะ เอาจริงไม่รู้เลยครับ ความต่างมันคืออะไร ใส่ๆไปเถอะครับชุดพวกนี้ ชุดอะไรก็ไม่รู้แต่ใส่ๆไปเถอะ <laughs> โอเค น่าจะจะเป็นต้องตามนี้ครับ ความเร็วรถตอนนี้ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
How's it going there, V?
เป็นยังไงบ้างวี
Did you have fun?
สนุกไหม
Sure did.
สนุกดี
Just be happy
ดีนะที่นายไม่ต้องมา เป็นตัวประกอบ
put the hunk of junk together. The real fun is just starting,
<laughs> เรื่องสนุกกับมิดกับเท็ดดี้มันเพิ่งเริ่มนะ
Mitch and Teddy.
ประกอบไอ้พวกนี้เหรอ นี่นะครับที่เราไปปล้นมา แต่ว่ามันก็ดีนะครับไปปล้นมาได้ของด้วย เอา เสียง เสียงอะไร คุ้มกันรถบรรทุกไปยังแคมป์ ของ โมเมด โมเมชโมเมช
Okay,
โอเค
just lost the Militech channel.
ฉันหาช่องของพวกมินิเทคไม่เจอแล้ว
Suits finally realized someone was listening and changed the codes.
พวกมันน่า จะรู้ว่ามีใครดักฟังอยู่ คงเปลี่ยนคลื่นไปแล้ว
Perfect timing, if you ask me.
จังได้เวลาเหมาะเจาะจริงๆ พวกมินิเทคเหรอ ทำไมมีหลายพวกกันจังเลยเหรอ พวกเลปเพนพวกลิมิเทค แล้วก็มีอาราสกะเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โอเคครับจะถึงแคมป์แล้วอยู่ข้างหน้าเรานี่เองร้อยเมตร ไปเร็ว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  เราปล้นของมาได้แล้วถือว่าสุดยอด พวกเราก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันเนี่ย
I can talk to him if you want.
ให้ฉันคุยกับเขา นะ
No, thank you. I'll take care of this myself.
ไม่ล่ะ ขอบคุณเดี๋ยวฉันจัดการเอง วันที่ชอ ทำหน้ามุงตุงอีกแล้ว ทำไมต้องทำหน้ามูตู้อยู่ตลอดเวลา
Fuck!
เวรเอ้ยแพ้น้ำ
Panam!
So it begins.
มันเริ่มแล้วสินะ เอาแล้วไง ชอทำไมต้องโกรธด้วยอ่ะ แค่นี้เอง
What's the meaning of this?
นี่หมายความว่ายังไง
Exactly what you see.
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละมาซิลิสไง
The basilisk.
All I see is two trucks with giant Militech logos on them.
ที่ฉันเห็น คือรถบรรทุกสอง คัน กับโลโก้ของลามิเทคตัวเบล เลอร์
Fuck, Panam! You can see them from miles away!
เวนเอ้ยแพนัม มันอยู่ห่างเป็นไมล์ยังเห็นได้ ชัดเลย
You think we don't have problems enough on our hands?
นี่เธอคิดว่าเราจะยังมีปัญหาไม่ พอเหรอ
The Raffens could rear their heads at any moment!
พวกแรปเพนสามารถโผล่มาได้ทุกเมื่อเลยนะ
And now we have Militech to worry about too!
แถมตอนนี้ยังเปิดศึก กับพวกมิเทคอีกหยุดนะบ้าเอ้ย
Stop it! Fuck! Just shut up already!
หุบปากสักทีนะ
Do you want to serve corporations forever?
นายอยากไป ขี้ข้าพวกบริษัทตลอดไปเหรอ
Fine!
ก็ได้
Go right ahead!
ตามสบายไปเลย
In that case, we'll leave the basilisk as a souvenir of what this family used to be.
ถ้าอย่างนั้นเราจะทิ้งบาซิลิสนี้ไว้เป็นอนุสรณ์ว่า ครอบครัวเราเคยเป็นยังไง
Or you know what?
แล้วนายรู้อะไรไหม
Maybe next time we're attacked, we'll be able to fight back!
บางทีถ้า พวกเขาถูกโจมตีคราวหน้าเราก็มีทางสู้กลับไปได้บ้าง
As soon as I'm done with Biotechnica, we call a family meeting to discuss this.
เมื่อไหร่ที่เรื่อง ไบโอเทคก้าจบ เราจะนัดประชุมครอบครัวกันว่าจะเอาไงกับเรื่องนี้กับเธอ
Discuss you. Until that time, I want these trucks out of my sight.
แต่ก่อนอื่นเอา รถบ้านี่ออกไปพ้นหน้าฉันก่อน
And the basilisk?
แล้วบาซิลิสล่ะ
Can we put it together?
เราจะประกอบมันได้ไหม
Do what you want.
อยากทำแล้วก็ทำ เลยแต่เอาไปพ้นหน้าฉันก็พอ
Just get out of my sight.
Bob, Mitch, you two take the trucks around back.
บ๊อบมิส นายสองคนจัดการรถบรรทุกด้านหลังนะ
We need to unload.
เราต้องการทิ้งสัมภาระก่อน
Sure, but
ได้สิแต่เราจะทำยังไงกับ
then what do we do with it?
มันดี
Oh, I've got an idea.
เออฉันคิดออกแล้ว คิดเลยออก
You got quite a pair of lungs there.
เสียงดังใหญ่เป็นบ้าเลยนะตอนนั้น
Thanks. I believe the last time I pulled something like that, I was ten years old.
ขอบใจ ครั้ง สุดท้ายที่ฉันแหกปากขนาดนั้นก็ตอนสิบขวบได้มั้ง
Seem to still be in fine working order.
ฟังดูทุกอย่างเรียบร้อยดีเนาะ
You need me again,
ถ้าต้องการ ให้ช่วยอีก
all you gotta do is call.
ก็โทรมาแล้วกัน
V.
วี
I'm sure I will,
ฉันโทรหาแน่
so you'd better expect that call.
รอรับสายได้เลย
Be waiting.
จะรอนะ
Take care.
ดูแลตัวเองด้วย มาครับเรามาพบมาม่าเวลเลสอ๋ออยู่ดีก็มีรถชนกัน <laughs>
Your bull
สวัสดีครับ
we got to get rid of it.
มาม่าเวเลส
Really? It's pretty massive.
มาม่าเวลเลสเหรอ
V,
วี
nice to see you.
ดีใจจริงที่ได้เห็นหน้ากัน
Okay, sit.
นั่งสิ ดื่มเบียร์ไหม
Sit. You want a beer?
ดีครับ
Wouldn't mind one.
สักขวดก็ดีครับ อ่า ผมมันขี้เหล้าขี้ยาครับชนหน่อย
Salud. A lot of time has passed.
นี่ก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว
How you been?
เป็นยังไงบ้าง
Hanging in there somehow.
ยังไหวอยู่ครับ พอไหว
Somehow. You could have come over for dinner.
พอไหวเนาะ น่าจะแวะมากินข้าวบ้างนะ
Nuestra casa es tu casa.
บ้านฉันก็เหมือนบ้านเธอ
Hmm.
แต่เอาเถอะ
But okay. We put it behind us.
เราปล่อยวาง เรื่องนี้ดีกว่าไหม
Hmm? I am in the middle of preparing an ofrenda.
ฉันกำลังอยู่ระหว่าง เตรียมการพิธีไว้อะไรอยู่
There is still so much to take care of.
ยังมีอีกหลาย อย่างที่ต้องทำอยู่นะ
Want to take part in the ceremony, but
ผมเองก็อยากร่วม พิธีด้วย
want to do it the right way,
แต่คือ
in line with tradition.
ผมอยากทำให้มันดีๆ อือหือ
Mm-hmm.
But something I'd lay by his casket
แต่ของที่เหมาะเจาะที่จะวางบน โลงของเขาให้คู่ควรกับความทรงจำเนี่ยผมไม่มีอะไรสักชิ้นอ่ะ
that'd do justice to his memory, I, I don't got anything.
Mm. But your heart is in the right place, mi niño.
แต่ใจ นายก็ประสงค์ดีอยู่แล้วนะไอ้หนุ่ม
Don't worry.
ไม่ต้องคิดมากไป
It's symbolic.
มันก็แค่เชิง สัญลักษณ์
Look for something in his garage.
ลองหารู้จักโรงรถเขาสิ
His past is all there.
อดีตทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแหละ
Thanks, Mama Wells.
ขอบคุณครับมาม่าวิลลิส
Ah, don't mention it, V.
ไม่ต้องกังวลไปหรอกวี
You have respect.
เธอรู้จักเคารพ คน
I admire that.
ฉันชื่นชม นะ
The garage is on Republic.
โรงรถอยู่ที่
Ahí te veo.
ริพิกหรอ แล้วเจอกันนะวี ทางไหน ตรงนู้นเหรอ จะเห็นโรงรถเหมือนกันนะโรงรถของแจ็คกี้อ่ะ
Hi, V.
ไงวี
What are you doing here?
นี่เธอมาทำทำอะไรเนี่ย
Sitting and waiting.
นั่งรอไปเรื่อย
And yeah,
ซึ่งก็
waiting for him.
นั่งรอเขา แหละ
Though I know he's never coming back.
ถึงจะรู้ว่าเขาไม่มีวัน กลับ มา
Lately, I've just been coming here to sit.
พักนี้ฉันมานั่งที่นี่ตลอด
An hour,
นั่งเป็นชั่วโมง
sometimes two.
บางวันก็
I know it's gonk, it's just...
รู้หรอกว่ามันงี่เง่า
I miss him.
แต่คือ
A lot.
ฉันคิดถึงเขามากด้วย
Wanna sit?
นั่งไหม
Catch up?
คุยกันหน่อยไหม
Hardly gonk at all.
ไม่เห็นต้องงี่เง่าตรงไหนเลย
Just, well,
ก็ปกตินี่
human.
I guess.
ก็จริง
Jack talked about you a lot.
แจ็คพูดถึงเธอบ่อยมากนะ
Always saying how much you meant to him.
บอกตลอด ว่าเธอสำคัญกับตัวเองแค่ ไหน
Did he really say that?
เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
I bet he used different words.
ฉันขอเดานะว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้น
Maybe.
ก็อาจใช่แต่ความหมายที่จะสื่อก็ตามที่
But that's what he meant.
ว่า
I really believe that.
ฉันเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ
You actually got to know him.
เธอรู้จักแจ็คกี้จริงๆ ด้วย
The real Jackie.
ใครๆก็นึกว่าแจ็คกี้ เป็นไอ้หน้าเดือแถมหน้า
Everybody else thought he was a goofball with a rough-hewn face and an edge.
โหดขี้เตะอีกต่างหาก แต่พวกนั้นคิดผิดถนัด
But they're wrong.
อ่า อันนี้แล้วกัน
What did you see in him?
เธอเห็นอะไรตัวเขาน่ะ
Let me tell you what he told me once.
ฉันจะเล่าเรื่องที่เขาเคยบอกให้ฟังนะ
Told me he'd take a bullet for me,
เขาบอ กว่าเขารับกระสุนแทนฉันได้แบบไม่ต้อง
in an instant,
สนใจด้วย
even if it'd kill him.
แม้ว่าเขาจะต้อง ตายก็ตาม
Spoken like a true Heywood boy.
พูดสมเป็นไอ้หนุ่ม ดีนะ
A man with dreams, ambitions.
ชายผู้เปลี่ยนไปด้วยความฝันและอุดมการณ์
Only thing they cost him was his life.
สิ่งเดียวที่มี ค่าก็คือชีวิต
There's a huge chunk of his past in there.
ข้างใน นั้นมีอดีตของเขาเพียบเลย
Mama Welles is having a send-off for Jackie.
มาม่าเวเลสจะจัดงานอำลาแจ็คกี้
I need to find something he really cared about.
ฉันต้องหา ของสักอย่างที่เขารักมากจริงๆอ่ะแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
You might give me a hand.
<laughs> เธอช่วยหน่อยได้ไหม
I'm not sure I should go in there, V.
ฉันไม่มั่นใจว่า ตัวเองควรเข้าไปหรือเปล่าน่ะ
Still too soon?
ยังเร็วไปเหรอ
No, it's not that.
เปล่าไม่ใช่เรื่องนั้น
Mama Wells and I aren't exactly on the best terms.
คือมาม่าเวลกับฉันไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่น่ะ
She wouldn't want me touching any of his things,
ท่าน คงไม่อยากให้ฉันไปแตะต้องเข้าของของเขา
disturbing the memory.
มันถือเป็นการรบกวนความทรง จำ
That I know.
ฉันรู้ดี
Jackie would want you here.
แจ็คกี้คงอยากให้เธอเข้าไป
That's more important.
นี่สิคือสิ่งที่สำคัญกว่า
Come on.
เร็วเข้า อ่า โอ้โหแล้วของที่ต้องให้ สแกน
Love to poke around engines.
หมอนี่มันชอบงัดแงะ เครื่องยนต์จริงๆ
He was fifteen when he first got on a bike.
เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกตอนอายุสิบ ห้าปาฏิหาริย์แท้
Knowing him, it'd be a miracle he never wiped out.
ที่คนอย่างเขาไม่เคยรถล้มเลย
Basketball signed by Dante Gonzalez.
ลูกบาสนี่มีลายเซ็น หืม
He was from Heywood, too.
นั่นคือเฮกเดวูดเหมือน กัน
Everyone here shot hoops.
คนแถวนี้ก็เล่นบาสกันทั้งนั้น
Dante ran circles around him.
แต่ดันเต้นี่แหละกินขาด เลย
I think he might have been the first kid to ditch the Valentinos.
ฉันบอ กว่าเขาเป็นคนแรกที่ออกจากวาลติโนได้เลย ก็ได้
Like Jackie.
เหมือนแจ็คกี้เหรอ
Mm-hmm.
อือฮึ
They both wanted more out of life.
ทั้งสอง คนคงอยากใช้ชีวิตมีอะไรมากกว่านั้น
Dante's captain of the N C Blackouts now.
ตอนนี้ดันเต้ก็ไปเป็นกัปตันทีมแล้ว อันนี้ล่ะ
Still full.
ยังเต็มอยู่
His favorite.
ของโปรดเลยเสบียงฉุกเฉิน
Strategic Reserve.
ห้าม แตะ
No touching.
หืม
How come?
ทำไมล่ะ
¿Por qué no puedes tocar una reserva estratégica, va?
เพราะเสบียงฉุกเฉินแตะไม่ได้เข้าใจ อ่ะ
Guess no man cave's complete without some of those, huh?
เดาว่าที่ สุมหัวของชายชาตรี
He said they're collectibles.
<laughs> เขาว่าเป็นของสะสม
They don't print them anymore.
เลิกทำขายกันไปแล้วด้วย
That's definitely why they're up there, yeah.
นั่นแหละคือเหตุผลที่ต้องแปะโชว์ไว้อย่างนี้เหรอ
It's a fine piece of metal and mechanics.
รถคันงามกับเครื่องยนต์อย่างดี
He was so psyched.
หมอนั่นคงคลั่งไคล้สุดๆไปเลยสินะ
For Whom the Bell Tolls,
ศึกสเปซ
Ernest Hemingway.
หืม
Jack read it a dozen times.
แจ็คอ่านไปสิบรอบได้แล้ว
Always right before a big job.
ต้องอ่านก่อนงานใหญ่ๆตลอด
He said the guy who wrote it was tougher than Morgan Blackhand.
เห็นบอกว่าคน เขียนเรื่องนี้ ถึกซี่ยิ่งกว่ามอร์แกนซะ อีก
Have you read it?
เคยอ่านเหรอ
Is it any good?
สนุกไหม
I...
เออ
I never got the chance.
ฉันไม่ได้จังหวะเริ่มสักทีละ
It'd be a good tribute for the ofrenda, though.
แต่ก็น่าจะเหมาะ กับคำอำลาอยู่นะ
<clears throat> Locked.
อ่าล็อก
I wonder what's in there.
อยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร
That's his lair.
นั่นรังเขาเป็นที่นอน
Slept there. He must have had a different key.
เขาต้องใช้ กุญแจคนละดอกกันแน่ๆ
Let's look around.
ลองหาดูเถอะ
Might be tucked away somewhere?
อาจซุกไว้ในนี้ก็ได้
Found it.
เจอแล้ว อ่ากล่องสีม่วง อืม เปิด
Oh, Jackie.
โอ้แจ็ค กี้
That a
เออ
mandala?
มันหมายความว่าอะไร มันคืออะไร
Mm-hmm.
อือฮึ
It's a long story.
ต้องเล่ายาวหน่อยเลย
Hey,
เฮ้
you all right?
เธอไหวนะ
I'm so much better than all right.
ยิ่งกว่าไหวอีก
I once told Jackie he should sweep all the dark energy out of this place.
ฉันเคยบอกแจ็คกี้ว่าเขา กำลังต้องการพลังงานด้านมืดออกไปจากใน นี้
A sand mandala would do the trick, for example.
เขาต้องการ เครื่อง เส้นเหรอ
He told me that out of sand he'd build a castle, a home,
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ทราย สร้างปราสาท บ้าน
the Wells family hideout,
ฐานทัพตระกูลเวลเลสป้อมปราการ
stronghold, something.
หรืออะไรนี่แหละ
I guess you made a bigger impression than you thought.
ถ้าทางคำพูดเธอมีผลต่อเขามากกว่าที่คิดนะ
I guess I did.
นั่นสิ
It's beautiful.
สวยออก
It's hideous.
อุบาทสนิท
But it's also the most beautiful thing I've ever seen.
แต่ก็เป็นอะไรที่งดงาม ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ <laughs>
Leather belt.
เข็มขัดหนังเหรอ
Sort of a
เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจของพ่อน่ะ
memento. His dad's.
ใช้หวดแจ็ค กี้
He used to beat both Jackie and his mom with it.
ทั้งแม่ ประจำ
Until one day,
กระทั่งวันหนึ่งแจ็ค กี้สู้กับ
Jackie fought back.
ยำมันเละ
Kicked his butt,
ขู่ด้วยว่าเขาน่าจะไม่ละเว้นชีวิตให้
told him he'd kill him next time. Old man was hospitalized, and
ไอ้แก่นั่นนอนโรงพยาบาลไปพักหนึ่งแล้วก็หายตัวไปเลย
then he left.
Why'd he hold on to it?
แล้วทำไมเขาถึงเก็บไว้ล่ะ
In case his dad ever comes back.
เผื่อไอ้คุณพ่อเวน่าจะกลับมาไงล่ะ
Jackie's favorite tequila.
เตกิล่าของโปรดแจ็คกี้
Oh, still sealed.
ยังไม่ยังไม่เปิดเลย
It's his lucky charm.
เป็นของนำโชคน่ะ หนึ่งในล็อตแรกของเฮซุส
One of the first bottles ever made by Jesus de Abajo.
The founder of Senson Tequila.
อะไรนะ ผู้ก่อตั้งเตกิล่าเหรอ
Only a hundred of them left in the world.
ในโลกนี้มีเหลืออยู่แค่ร้อยขวด
All owned by the one percent.
ซึ่งทุกขวดเป็นพวกของพวกคนรถไฟฟ้า
How'd Jackie get this one?
แล้วแจ็คกี้ได้มายังไงอ่ะ
Some shriveled abuela in Mexico sold it to him.
มีคุณยายหนังเหี่ยวคน หนึ่งในเม็กซิโกให้
Told him de Abajo had stolen her recipe.
บอกว่า เป็นการขโมยสูตรของแกไปอ่ะ
An aquarium.
ตู้ปลาเหรอ
It used to be tacos.
เคยเป็นของทาโก้ล่ะเออแล้วทาโก้นี่คือ
And Taco was...
His fish.
ปลาของเขา เป็นฉลามแคะไซส์มินิ
A dwarf shark, like Minnie.
Sounds like a mighty expensive fish.
ฟังดูเป็น ปลาที่แพงใช่ย่อยเลยนะ
Oh, I don't think he bought it.
ฉันไม่ คิดว่าหมอนั่นจะซื้อมาเองหรอก ก็จริง อันนี้อะไร
It's gotta be Jackie's dad.
นี่พ่อแจ็คกี้
Old school ganger.
อ๋อ พวกเด็กแก๊งรุ่น เก่าอ่ะแน่นอนว่าพวกวาเลนติ
Valentinos, of course.
โน่
Did you meet him?
เคยเจอเขาไหม
No, I only ever heard about him.
ไม่
But he didn't exactly inspire many fond memories.
หืม แต่ก็ไม่ใช่ พวกที่ชวนนึกถึงความทรงจำดีๆนักหรอก ก็ไม่ใช่พวกที่ดีมากนักหรอก
Nice still.
ช็อตเด็ดเลย รูปของมิสตี้ครับ นี่ โอเค เลือกของไหว้สำหรับพิธีรำลึก แล้วจะให้เราเลือกอะไรล่ะครับผม โอ้โห มาร่วมงานศพแจ็คกี้มันลำบากเหลือเกินเนี่ย ไม่ได้หมายถึงลำบากใจนะครับ แต่ลำบากที่ว่าจะเลือกอะไรดีวะเนี่ย อ่า อันนี้มีเหล้าเนาะ เข้ามือดี <laughs> อ่าอยากได้รูปอะเอารูปไปแทนได้ไหม เชื่อมต่อใช้ มีข้อความ วันเสาร์แล้วก็มีเด็กด้วยครับ เชื่อมต่อ ว่าแต่ทีบักไปไหนทีบักก็ตายแล้วเนาะผมว่านะ ติดต่อไม่ได้เลยอะ เอาเป็น C หนึ่ง หนึ่ง C ห้าห้า เจ็ด A ห้าห้า หนึ่ง C เจ็ด A เหรอ ห้าห้า โอเค C หนึ่งเหรอ ห้าห้า อืม แต่ช่างมันเถอะครับ ทำไมเอารูปนี้ไม่ได้อ่ะ อยากได้เหมือนกันนะ หยิบเอารูปไม่ได้เหรอ เอารูปบิตตี้ก็ได้นะ ที่ระลึก อืม
Taking this, yeah.
เอานี่แล้วกัน
Perfect for Jackie.
เพราะกับแจ็คกี้ก็ดี
You got something for your ofrenda,
<laughs> เธอก็ได้ของ ในพิธีนะ
but we could look around a little more.
ดูต่ออีกหน่อยว่าจะไม่เสียหายอะไรนะ ก็จริงอ่ะ ดูต่ออีกหน่อยก็ไม่เสียหายอะไร หยิบเจ้านี่เหรอ เข็มขัดหนังนี่นะ หา
True memento, this.
เห็นแล้วคิดถึงจริงๆ หืม ยางเก่า
Jackie loved to pump iron,
แจ็ค กี้ยกเวท
didn't he?
He called it his form of meditation.
เขาบอกว่าเป็นการบำเพ็ญสมาธิของเขาเองน่ะ
He used to say, barbells are the best listeners.
เขาบอกว่าบาเบลเป็นผู้ที่ฟังที่ดีที่สุด
They understand all your problems and never give you gonk advice.
เข้าใจปัญหาทุกอย่างที่มี แล้วก็ไม่เคยให้คำแนะนำโง่ๆอะไรเลย ไม่เคยให้คำแนะนำโง่ๆอะไรเลยเหรอ
Better get going.
ต่อไปกันเถอะ
Actually, V,
ที่จริงแล้วนะ วี
I think I'll stay a while.
ฉันว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกหน่อยอ่ะ
Say bye to him here.
จะบอกรักเขาที่นี่เลย
Mama Wells wouldn't want me there anyway.
ยังไง มาม่าเวลก็ไม่อยากให้ฉันเข้าไปร่วมพิธีอยู่ดี เอ่อ อะไรดีวะ เจนนะครับ ผมอยากจะหาของอย่างอื่นไปด้วย หยิบอะไรไปเผื่อได้ไหม ไม่รู้ต้องเลือกอะไรดี อ่า อันนี้ อันนี้ โอเค
Jack,
นี่ หยิบไปด้วยแล้วกันอ่า
pure and simple.
เดี๋ยวค่อยไปเลือกปลายทางข้างหน้าเอา
You gotta come, Misty.
เธอต้องไปนะมิสตี้
You got a right to be there.
เธอมีสิทธิ์ที่จะไปด้วย
I'd rather not get in Mama Wells' way.
ฉันไม่ อยากเข้าไปขวางหู ขวางตาน่ะ
It's for family.
มันเป็นพิธีสำหรับครอบครัว
You were family to him.
เธอก็ถือว่าเป็นครอบครัวเขา นะ
I guess you're right.
ก็ถูกของเธอนะ
Thanks, V.
ขอบคุณมากๆวี
So,
ไง
shall we go?
กลับกันไหม อันนี้เหรอ
You ever thought you might leave Night City?
เคยคิด อยากจะออกไปจากไนท์ซิตี้บ้างไหม
Sure.
เคยสิ
Once upon a time, I even tried.
เคย ลองแล้วครั้งหนึ่งด้วย
Seriously?
พูดจริงเหรอ
Meaning...
ยังไงกัน
Packed my bags and hopped on a plane
ฉันจัดการการลงกระเป๋า
to Nepal.
แล้วขึ้นเครื่องบินไป เนปาล
Thought I'd stay there.
กะว่าจะอยู่ ถาวร
After a week, I realized I couldn't live without the traffic outside my window and my neighbors hollering.
พอผ่านไป สัปดาห์หนึ่ง ฉันรู้สึกว่าชีวิตตัวเองขารถ ติดนอกหน้าต่างกับเสียงแว้นๆของเพื่อนบ้าน เอา หลบไปครับผมจะได้วิ่งไป ไปร่วมพิธีศพแจ็คกี้
I'll see you at the Coyote.
My deepest condolences. He was a fine boy.
อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ครับ
Then go raise a glass to him, Padre. A few glasses.
พาเดสพาเดสก็มาเหรอ
De acuerdo.
อ่า
V,
วี
it's good you're here.
ดีจริงๆที่มานะ
We're about to start. Sit down, please.
นั่งสิเชิญ
Hey, V.
ไงวี อ่าทุกคนมากันหลายคนเลยครับ
I thank you all for coming today.
ขอขอบคุณทุก คนที่มาในวันนี้
I'm not going to tell you what kind of man my son was, or lament about how much I miss him.
ฉันจะไม่พูดว่า ลูกชายของฉันเป็นคนยังไง หรือว่าคำควร ว่าคิดถึงเขาแค่ไหน
Instead,
ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง แทน
I'll tell you a story. When he was about
เมื่อตอนเขาอายุสัก สิบเก้าได้มั้ง
nineteen years old, Jackie was in the Valentinos.
แจ็คกี้อยู่ในแก๊งวาเลนติโน
They were at war with Maelstrom back then.
ที่ตอนนั้นก็เปิด ศึกกับเมลสตอม
I
วันหนึ่ง
get a call
มีสายจากโรงพยาบาล
from the hospital. They tell me he got shot
บอกว่าเขาโดนยิงสามนัด
three times,
เฉียดหัวใจไปนิดนึง
just by the heart.
นอ
He was conscious when I get there.
ตอนที่ฉันไปถึง
So many
เขาได้สติอยู่
tubes coming out of him. He looked like a,
มี ท่อต่อจากทั้งตัว
like a pulpo, like an octopus or something.
ตั้งหลายท่อ สารรูปยังกับปลาหมึกหรือตัวอะไรสักอย่าง
He tell me,
เขาบอกฉัน ว่า
he said, "No te preocupes, mama.
ไม่ต้องห่วงนะแม่ ดูสิ
Look,
ตัวผมก็กันกระสุนได้
I'm bulletproof. Nothing bad will ever happen to me."
ไม่มีวันเป็นอะไรขึ้นมาได้หรอก
And when I go,
พอฉันจะกลับ
he take off his Valentino's ring.
เขาก็ถอดแหวนวาเลนติโนออก
He swear he won't need it anymore.
สาบาน ว่ามันไม่จำเป็นต่อเขาแล้ว
But he was not scared.
แต่เขาไม่ได้หวาดกลัวหรอกนะ
He just didn't want me to worry.
เขาแค่ไม่อยากให้ฉันกังวลใจ
Descansa en paz, mi hijo.
หลับให้สบายนะลูกแม่ อือหือ ซึ้งเหมือนกันนะเนี่ย แจ็คกี้
Among the membership of the Night City Devils Boxing Club,
พวกเราสมาชิกชมรมมวยในไนท์ซิตี้
we had this saying,
เดวิดมีเขามี ความขวัญอยู่
make your best friends among the fighters who knock you out cold.
เราควรตบ หน้านักสู้ที่น็อกเราสลบเหมือด
And it's true,
อ๋อเราควรคบหา
Jackie's arm
เราขอบอก
was a cannon.
แขนแจ็คกี้ นั้นเป็นเหมือนปืนใหญ่
No one's ever hit me as hard.
ผมไม่เคยรับหมัดใคร ที่แรงเท่ากับหมัดเขามาก่อน
I can still almost feel it.
เนาะ คำคมอะไรวะควรคบหาคนที่ซัดเราให้หมอบ
Twelve rounds, buddy.
สิบสองยกเลยนะเพื่อนเอ้ย ต่อไป
Me mandó Camporta.
กัมโปร ออสตา ส่งฉันมา
Lamenta no estar aquí. Todavía le quedan cuatro años que cumplir.
เขาเสียใจที่ไม่ ได้มา
Me pidió que leyera esto.
ยังติดทันบนอยู่อีกสี่ปี
Recuerdo cuando Jackie se nos unió.
ฉันจำได้ เมื่อตอนที่แจ็คกี้เพิ่งมา ใหม่ๆได้
Era un niño fuerte.
เขาเป็นเด็กที่คอยโหดมาก
Cuando decía que iba a hacer algo,
ถ้า เขาพูดอะไรว่าจะทำอะไรเขาก็จะทำตาม
cumplía.
นั้นเขาเป็นคนมีเกียรติ
Tenía olo, ol, ol, honor.
เขามีแววจะไปได้อีกไกลเลยนะ
Podría haber llegado lejos. Mis condolencias a la familia.
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วยครับ
Que descanse en paz.
ขอให้เขาหลับให้สบาย มีใครอีกไหมโอ้โห
Anyone else?
ถึงตอนเราแล้ว
I, uh...
เอ่อฉัน
I often think back to the first time
มักจะหัว นึกถึงตอนที่ฉันเจอกับแจ็คกี้ครั้ง แรกอยู่บ่อยครั้งเลย
me and Jack met. It all started
ทุกอย่างมาเริ่มจาก
when he put a heater to my head.
เขาเอา ปืนจ่อหัวฉัน
Then some badges showed up
แล้วพวกตำรวจก็มา
and beat the shit out of us both.
อัดเราทั้งคู่จนน่วม
It's half my fault,
อันนี้เราผิดคนละครึ่งแล้ว
half his,
แล้ว
and we hightailed it out together.
เราก็ เปิดแนบไปด้วยกัน
Half an hour later,
หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง
well, we're eating dinner at Mama Wells.
เราก็นั่ง กินข้าวเย็นอยู่ที่บ้านมาม่าเวล
Turned out to have more in common than we thought.
กลายเป็น ว่าเรามีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่คิด
Principles.
โดยเฉพาะหลักการ
Jackie
แจ็คกี้เวล
Wells. Best friend you could ask for.
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
Loyal to a fault.
ไม่มีใครเทียบ
Once he set his mind to something,
ตัดสินใจจะทำอะไรแล้วก็ พร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าแลก
he was ready to die to achieve it. He once told me,
เขาเคยบอกฉันว่า
Brother,
น้องชาย
the one thing we can't do
อย่างหนึ่งที่ ห้ามเลยคือ
is be afraid of others.
เราต้องห้ามกลัวกันและกันนะ
For his loved ones,
ถ้าเพื่อคนที่เขารักแล้วเขาพร้อมจะสละชีวิต
he'd sacrifice his life without hesitation.
โดยไม่ลังเลเลยล่ะ
But most importantly,
แต่ที่สำคัญที่สุด
Jackie loved life and had no fear.
แจ็คกี้รักการใช้ชีวิต
Heart on his sleeve, he didn't overthink things.
และปราศจาก ความกลัว ไม่เคยปิดบังความรู้สึก
He just
และ
went for it.
ลงมือทำหน้าที่แทน
Thought he was bulletproof,
เอาลงมือทำแทน
and, and that he'd become a legend
เขาคิดว่าตัวเองกันกระสุนและเชื่อว่าจะได้เป็นตำนานแห่งอัพเซอร์ไลท์
at the afterlife. And ultimately,
และสุดท้าย
he did what he set out to do.
เขาก็ยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำ
Shit in the shoes of some powerful people.
นั่นคือการก่อกวน ผู้มีอิทธิพล
And if he's watching,
และถ้าเขาเฝ้าดูอยู่
I bet just about now,
พนันได้เลยว่าเขาต้องชู นิ้วกลางแถมให้
he's flipping them all the bird.
แต่กีฬาเหรอกับเข็มกัดแล้วก็หนังสือลง เอาเป็นตะกีล่าแล้วกันครับนี่
He always wanted more than he got out of life.
เฝ้า กระหายให้มีชีวิตอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่
Rest easy, Chew.
หลับให้สบายเพื่อนยาก
I would like to say a toast.
ฉันอยากกล่าวอะไรหน่อย
Por mi hijo.
แก้วนี้แด่ลูกชายฉัน
Thank you for your kind words.
ขอบคุณสำหรับคำพูดดีๆนะวี
I'm glad you're here.
ดีใจที่เธอมาด้วย
It was a beautiful ofrenda we gave him.
พิธีเคารพ เราจัดให้งดงามมาก